มันแบบ จะเกิดขึ้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คือก็ออดิชั่น ก็เยอะอยู่ แต่ว่า คือก็เหมือนส่งไปแล้วก็เราเราไม่อยากที่จะคาดหวังเพราะเราไม่ชอบการผิดหวังใช่ไหม แต่ว่าครั้งเนี้ยคือ ติดออดิชั่นแล้วก็แบบ เอาให้แม่ดู คนที่กรี๊ดคือแม่ค่ะ ไม่ใช่หนู <laughs> คือแบบ คือตอนหนูเห็นน่ะ หนูยังแบบช็อกอยู่ว่าแบบเฮ้ยนี่เราผ่านออดิชั่นเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแม่คือกรี๊ดเลยแล้วก็ ต้องมาออดิชั่นที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ก๊อกก๊อกก๊อกเซี่ยวเหมยมาแล้วค่ะ
ก็ หนูไม่เคยมาเชียงใหม่เลยสักครั้ง แล้วก็ พ่อแม่ก็อยากที่จะมาด้วยก็เลยแบบว่าขับรถมาไม่ได้นั่งเครื่องมาอะไรเงี้ย ก็ ต้องมาออที่นี่ประมาณสามครั้ง รู้สึกแบบว่า คือเรารู้สึกว่าพ่อแม่เต็มที่กับเรามากแบบมาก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 แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราเข้ามาที่นี่ใช่ป่ะเราอะต้องทำให้เต็มที่ เอ้ย เราต้องทำให้เต็มที่สุดๆเลยแบบว่า ต้องตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเราให้ทำไมอะ ใช่นั่นแล้วก็แบบ ช่วงนั้นก็แบบว่า คอมคอมก็แบบว่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยน้องอะน้องก็แบบว่าอยากอยากได้คอม ก็เลย อยากที่จะทำงานแล้วก็ซื้อคอมให้น้องอะไรอย่างงี้ ใช่ เออแล้วก็ อยากที่จะแบบว่า ดูแลครอบครัว ซึ่งก็ทำได้ ทำได้จริงๆก็ดีใจมาก ที่แบบว่า ได้ทำตามความฝันตัวเองแล้วก็ยังช่วยแบบว่า ช่วยช่วยทำให้แบบครอบครัว แบบมีเงินใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจอะ <laughs> แบบว่า ถึงแม้เราจะผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะมากแต่ว่า สุดท้ายเราแบบ เราก็อดทนแล้วก็ ทำมันได้จนถึงทุกวันนี้ <laughs> เราพอแบบมาอยู่ใน มาอยู่ในบริษัทอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเรียนเต้นเรียนอะไรซึ่งเราก็ ถามว่าตอนนั้นเราคิดว่าเราทำได้ไหมเราคิดว่าเราทำได้แต่พอย้อนมองกลับไปอะเรารู้สึกว่า เราเต้นไม่ได้สวยเท่าไหร่เลยอะเออ ตลอดหกปีที่ผ่านมาเราแบบ เราเราพัฒนาตัวเองมาตลอดเราแบบไม่ได้หยุดอยู่กับที่เลย เหมือนแบบประสบการณ์ต่างๆมันทำให้แบบเราเป็นเราในทุกวันนี้ ก็ได้เจอกับเพื่อนๆที่น่ารักเยอะมาก หลายๆคนก็ใจดีกับเหมยมากตอนที่ ฟังคอนเทนต์ล่าสุด ที่เป็นแบบว่าเพื่อนๆพูดถึงเรา แล้วก็รู้สึกแบบ แบบก็ดีใจอะที่แบบเพื่อนๆแบบ เห็นว่าเราเป็นเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ย ติดเซมครั้งแรกก็คือเมลอนใช่ไหม ดีใจมากๆ ดีใจมากแบบมาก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 ๆแล้วก็ คือเราเป็นคนที่ถ้าเรามีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่างอะเราจะเต็มที่กับมันมากๆ เราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ obsessed กับมันมากๆ มะลิหรือเปล่านะ นั่นแหละเราก็แบบมีทั้งติดเซมบ้างหรือไม่ติดเซมบ้างแต่แบบแฟนคลับก็แบบยังอยู่กับเรา แล้วก็ จี อี ใช่ไหม ตอน จี อี ครั้งที่สองที่หนูลงก็แฟนคลับก็แบบช่วยกันโหวตจนทำให้หนูได้ center ของ Next Girl คือแบบหนูไม่ไม่เคยคาดหวังเลยว่าหนูจะได้ไปสูงขนาดนั้น หนูคาดหวังแค่แบบ ขอแค่แบบอันดับสุดท้ายก็ดีใจมากๆแล้วอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ทุกคนทำให้มันแบบมากกว่านั้น หนูรักแฟนคลับของหนูมาก จริงๆ แบบทุกคน member ทุกคนก็รักแฟนคลับของตัวเองมากๆ แต่สำหรับหนูหนูอาจจะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยพูดแบบว่า อะไรที่มันกินใจหรือว่าอะไรที่มันทำให้ใจฟูเท่าไหร่ แต่ว่าคือหนูอะรู้สึกขอบคุณทุกคนอยู่เสมอในใจของหนูแบบ รู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่ทุกคนแบบทำให้หนูมาโดยตลอด จริงๆแบบทุกวันนี้ตั้งแต่แรกๆ แฟนคลับคือสิ่งที่ทำให้หนูอยากที่จะทำไอดอลต่อ อยากที่จะเป็นไอดอลต่อ เพราะว่าเรารู้สึกว่ายังมีคนที่มองเห็นเราอยู่นะ มีคนที่ยังรอที่จะดูเราโชว์อยู่นะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่ก็ยังมีแฟนคลับเราที่ยังคอยมองมองหาเราอยู่ นั่นก็ทำให้หนูแบบว่าไม่เคยที่จะแบบยอมแพ้เลย ถึงแม้แบบหลายๆอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าถอดใจง่ายกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างอะหนูรู้สึกว่าหนูมีมันได้เพราะทุกคนจริงๆอะแบบทุกๆอย่างเลยจริงๆ คือดีใจมากๆที่มีแฟนคลับอยู่ด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าทุ่มเทให้หนูมากๆ หนูคิดว่าที่นี่เป็นแบบว่า เป็นที่ที่ <coughs> ถ้าปกติในชีวิตจริงๆของหนูหนูแบบ หนูหนูไม่มีอะไรที่เหมือนกับที่นี่เลย อย่างวันเกิดอย่างนี้ใช่ไหมแบบ ก็ได้เค้กแต่ว่าแบบ ก็จะได้เค้กจากแบบที่บ้านอะไรอย่างงี้จากแบบ น้าอาอะไรอย่างเงี้ยแบบ หรือบางปีก็อาจจะไม่มีอะไรเงี้ย แต่พอได้มาอยู่ที่เนี่ยแฟนคลับแบบมีเค้กให้หนูทุกปีหนูแบบรู้สึกดีใจมากจริงๆ หนูเป็นคนที่รู้สึกตื่นเต้นกับวันเกิด ในทุกปีแล้วก็พอได้มาอยู่ที่นี่มีคนแบบว่าอวยพรเรามีคนแบบ แท็กหาเราอะไรเงี้ยมันทำให้หนูรู้สึกว่า หนูมีคนที่รักหนูอยู่รอบกายมากจริงๆ ชีวิตจนถึงทุกวันนี้ก็อาจจะยังไม่เคยไปก็ได้ถ้าไม่ได้ไปมาเป็น ซี จี เอ็ม อะแบบหาดใหญ่ เชียงราย แล้วก็มีอะไรอีกอะต่างจังหวัด แต่ชลบุรีเนี่ยหนูไปบ่อยอยู่แหละ อืมคือแบบว่าได้ลงใต้ครั้งแรกในชีวิต หนูก็แบบ คิดย้อนกลับไปใช่ไหมแบบยายชวดอะคือเขาแบบก็อายุเยอะแล้วเขาก็แบบไปทำงานไม่ได้ใช่ไหมแล้วเขาแบบต้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าหนูอยากทำสิ่งเนี้ยเพราะว่า สิ่งเนี้ย เหมือนแบบว่า คนคนสูงวัยอ่ะเขาสามารถมีส่วนร่วมในธุรกิจของเราได้เหมือนเป็นการแบบ สร้างรายได้ให้กับผู้สูงวัยในชุมชนด้วยอะไรเงี้ย หนูก็คิด ไว้ประมาณนั้นว่าแบบคือเบี้ยเบี้ยคนชราแบบได้น้อยมากจริงๆแบบไม่พอใช้ก็เลยคิดว่าอยากที่จะ สร้าง business อันเนี้ยให้มันแบบว่าช่วยในชุมชนของหนูก็แบบมีมีคนแก่เยอะอะไรเงี้ยก็อยากที่จะแบบ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณนี้ feel นี้ ดูแลผู้สูงอายุหรอไม่ใช่ค่ะ <laughs> แค่เหมือนเป็นแบบว่า มีมีงานให้เขาทำแล้วกัน มีมีงานให้ทำแต่ว่าเป็นงานที่แบบว่า คนแก่ทำได้ไม่ยากมาก จะลงการเมืองแล้วไม่ใช่ค่ะ <laughs> แต่ว่า เป็นแบบธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ รอดู <laughs> อุดหนุนได้ <laughs> อาจจะมีมา อาจจะแบบว่า ลองเริ่ม เริ่มต้นดู ลงสสอาจจะยังค่ะอาจจะยัง ไม่ไม่ค่อยมีความปราณี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ค่อยอ่อนข้อให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแบบ แบบ ถ้าถ้าอยากได้อะไรที่เด็ดขาดอะไรเงี้ย แต่แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าให้ซ้อมสามชั่วโมงเงี้ยแล้วไม่ให้พักเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะแบบว่าคือหมายถึงแบบ คือต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย น้องๆจะโดนต่อยไหมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะไม่ไม่ ไม่ได้เป็นคน อย่างนั้น <laughs> เวลาเจอหนูอะทำงี้ทำงี้ แต่ถ้าอย่างนี้น่ากลัวอย่างนี้น่ากลัว แบบพี่น่า <laughs> ใช่แบบพี่นีน่า <laughs> พี่นีน่า <laughs> เพื่อนเล่นเหรอ เฮ้ยหนูกับแฟนคลับเป็นเพื่อนกันนะรู้เปล่า หนูกับแฟนคลับเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหมแก แอบยิ้ม